ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะและก็เป็นประจำค่ะในวันนี้ที่เราจะร่วมพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ชัยยาคะ
ครับสวัสดีครับคุณยาตาวีมินครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะเรามากันที่ในเรื่องแรกที่จะพูดคุยกันก็เป็นภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่ท่านได้เดินทางไปเยือนประเทศต่างๆนะคะก็ล่าสุดก็คือไปจีนแล้วก็ซาอุดิอาระเบียในช่วงนี้ที่ท่านไปเจริญสัมพันธไมตรีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะจากการไปเยือนสองประเทศนี้ค่ะ
ครับ ก็ท่านก็ชีพจรลงเท้าเนี่ยนะครับหลังจากเมื่อสัปดาห์ก็ไปทั้งฮ่องกงบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์เสร็จแล้วเดินทางกลับมาพักไม่กี่วันก็ไปทั้งประเทศจีนแล้วก็ไปประชุมในเรื่องเส้นแถบของเอเชียครั้งใหญ่ครั้งที่3ที่ประเทศจีนก็มีผู้เข้าร่วมประชุมจากนานาอารยประเทศเนี่ยทั้งหมด135
ค่ะ
37 ประเทศนะครับถือว่ายิ่งใหญ่มากแต่ไม่มีสหรัฐอเมริกาเพราะว่าประเทศจีนเป็นเจ้าภาพนะครับว่าไม่มีญี่ปุ่นไม่มีเกาหลีใต้ด้วยเนี่ยนะครับไม่มีสิงคโปร์ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็เชิญนักลงทุนซึ่งผมได้รายงานคุณกิฟต์เนี่ยไปเรียบร้อยทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าก็ประสบความสำเร็จแล้วท่านเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียก็ได้พบกับมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีของซาอุดิอาระเบียก็พบความสำเร็จมาอย่างมากมายทีเดียวนะครับก็ชีพจรรองเท้าเห็นทราบมาว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดร.ปานปรีเนี่ยท่านก็เดินทางไปเวียดนามล่วงหน้าไปก่อนนะครับก่อนนายกรัฐมนตรีก็ชีพจรลงเท้าอีกนะครับวันอาทิตย์นี้29และ30ตุลาคมเนี่ยท่านเศรษฐาทวีสินก็เดินทางไปเยือนสปป.ลาวแล้วก็เวียดนามนะครับก็เรียกว่าพอสมควรและทราบข่าวมาว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่กำหนดวันที่ที่แน่นอนนี่นะครับจะไปประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปที่เมืองซานฟรานซิสโกไปประชุมเอเปกเนี่ยนะครับซึ่งมีทั้งหมด 21 เขตเศรษฐกิจนะครับก็ประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างเอเชียกับแปซิฟิกเนี่ยนะครับซึ่งประเทศอเมริกานั้นเป็นเจ้าภาพก็ถือว่าเรียกว่าเดินทางเป็นว่าเล่นเลยก็เป็นภารกิจที่สำคัญของผู้นำแต่ละประเทศอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานเนี่ยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับก็อยากจะกลับมาคุยกันวันนี้ถึงเรื่องสภาวะสงครามซึ่งเรียกว่ายังมีการรายงานกันอยู่นะครับทั้งสื่อทุกแขนงทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสื่อในประเทศไทยและก็สื่อระหว่างประเทศผมก็เรียกว่าเฝ้าจับตาดูทั้ง CNN ทั้ง BBC ทั้งอัลจาซีราทั้งสื่อของประเทศจีนทั้ง NHK เนี่ยนะครับก็ยังมีการรายงานของสื่อสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ในเรียกว่าขณะนี้ผ่านไปแล้ว 21 วันนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็วันที่ 23 ตุลาคมช่วงเช้าท่านก็ปฏิบัติภารกิจไปถวายบังคมนะครับอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับและก็ได้ไปในช่วงบ่ายก็มีการเรียกติดตามสถานการณ์ที่กระทรวงการต่างประเทศที่ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยในกลุ่มในปาเลสไตน์เนี่ย ก็เรียกว่ายังทำศึกสงครามกันอยู่และก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็วิงวอน ให้คนไทยเนี่ยให้เดินทางกลับมาในประเทศไทยแล้วก็มีการจับตัวประกันไปแล้ว 19 คนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดเนี่ยคนไทยก็ยังเสียชีวิตเท่าเดิมน่าจะตัวเลขอยู่ที่
อืม
30 รายนะครับแล้วก็มีการลำเลียงศพมาแล้วเนี่ยประมาณ 8 รายแล้วก็อีก 7 รายล่าสุดเนี่ยเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และก็มีการลงทะเบียนที่จะขอกลับประเทศไทยเนี่ยประมาณ 8,400 กว่าชีวิตนะครับได้แจ้งไม่ขอกลับ
อืม
123 คนสรุปยอดรวมขณะนี้ตัวเลขที่กลับมาถึงไทยเนี่ยน่าจะ 3,600 3,700 กว่าชีวิตแล้วเนี่ยนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็พยายามที่จะเรียกว่าขอร้องนะครับให้เรียกว่าให้ทั้งกระทรวงการคลังก็ดีเนี่ยชื่นชมทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และชื่นชมกระทรวงแรงงานของท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยบอกว่าให้ช่วยดูแรงงานไทยเนี่ยนะครับแล้วก็กวักมือเรียกคนไทยให้กลับจากอิสราเอลและสั่งทุกกระทรวงให้เตรียมหางานให้รองรับเนี่ยนะครับเพราะว่าให้มีการดูแลตรงนี้เพราะว่ายังเกิดศึกสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีอาวุธครบมืออาวุธจะมาจากไหนเนี่ยผมก็ไม่อยากจะพูดเนี่ยนะครับว่าอาวุธมาจากไหนแล้วก็กองทัพเรือสองลำก็จ่อที่ทั้งที่กลุ่มฮามาสเนี่ยที่แนวขอบชายตะเข็บระหว่างแนวทะเลของเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่ามีการยังบอกให้เปลี่ยนใจเนี่ยเมื่อวันในกรณีนายจ้างกันให้ก็ขอเร่งรัดนะครับว่าอย่าใจอ่อนเลยให้กลับมาเมืองไทยเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าศึกสงครามในครั้งนี้นอกจากนี้ก็ยังพยายามเรียกทูตพาณิชย์เนี่ยหลังจากเดินทางเนี่ยบอกให้มีการพูดถึงเรื่องของการค้าและการลงทุนในเชิงพาณิชย์ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็เรียกว่าพยายามสื่อสารนะครับให้แรงงานไทยเนี่ยซึ่งบรรดานายจ้างเนี่ยก็ใจปั้มเหลือเกินเนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่า อยากจะให้ค่าแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 50% หรือ 80% หรือ 1 เท่าตัวทีเดียวครับคุณกิฟต์ครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยมันพอคนไทยพอเห็นว่าได้เงินเยอะซึ่งเขาได้เงินเยอะอยู่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเดือนหนึ่งจะได้ 8-9 หมื่นบาทหรืออาจจะถึง 100,000 บาทเนี่ยเพราะว่าแรงงานไทยเนี่ยเป็นภาคการเกษตรทำงานได้ดีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าชอบทักษะฝีมือภาคการเกษตรแรงงานไทยและคนไทยก็ต้องพูดกันอย่างภาษาบ้านๆนะฮะต้องขออภัยนะฮะก็คืองกนะครับ
อืม
<laughs> อยากได้เงินแล้วก็คิดว่าชีวิตตัวเองก็ปลอดภัยเนี่ยนะครับก็เรียกว่าท่านเศรษฐาทวีสินก็บอกว่าอย่าไปเห็นแก่สตุ้งสตังเลยเห็นแก่ชีวิตนะครับก็
ค่ะ อืม
เร่งให้มีการสื่อสารในขณะเดียวกันท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็สั่งการให้เรียกทูตพาณิชย์ทั่วโลกเนี่ยกลับมาเวิร์กช็อปที่เมืองไทยดีกว่าหวังเปิดเกมรุกการค้าการลงทุนและการส่งออกเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเชิญทูตพาณิชย์ต่างๆ ก็ถือว่าเอาละครับเป็นการที่เรียกว่าพยายามที่จะทำอย่างดีที่สุดในการที่จะให้ศึกสงครามฮามาสในครั้งนี้เนี่ยคือมันยังมีสงครามยังต่อเนื่อง
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราเนี่ยก็เรียกว่าคาดหวังว่ากลุ่มคนไทยเนี่ยปล่อยตัวจากกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับและพร้อมคนไทยเนี่ยขอให้กลับบ้านโดยเร็วที่สุดทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับก็คือยังมีคนไทยจำนวน123คนเนี่ยเพราะว่าแต่งงานกับชาวอิสราเอลนะครับแล้วก็เข้าไปทำงานไปกำลังประสานงานเพราะได้รับแจ้งว่าตอนนี้มีคนเข้าไปเจรจากับกลุ่มฮามาสแล้วและก็ซึ่งมีคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย200กว่าคนคนไทย19คนหวังว่าไอ้กลุ่มฮามาสเนี่ยจะปล่อยตัวคนไทยเร็วๆเนี่ยแต่ประเด็นก็คือว่า
อืม อืม ค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์ในอิสราเอลเนี่ยมันมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นถึงไม่มั่นใจว่าขณะนี้ในคนไทยอยู่ที่ไหนบ้างคือไม่ทราบเลย
อืม ค่ะ
ทั้ง19คนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือทั่วทั้งประเทศอเมริกาก็ดีทั้งอังกฤษก็ดีทั้งทั่วประเทศทั่วทั้งโลกเนี่ยก็มีความห่วงใยว่าตัวประกันเนี่ยอยู่ที่ไหนซึ่งตัวประกันมีทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ200ถึง250ชีวิตเนี่ยนะครับและท่านปานปรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็หวังว่าต้องการที่จะให้มีการคนไทยที่มีจำนวน50กว่าคนเนี่ยไม่สามารถเปิดรายชื่อได้เลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย19คนที่ถูกเป็นตัวประกันเนี่ยมันจะเป็น19คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันจริงหรือไม่หรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่พูดคุยกับคนไทยทั้งหมดเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยนะครับคุณคิดครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่กลุ่มที่ขัดแย้งกันทั้งสองฝ่าย
อืม
และเป็นคนไทยที่เดินทางเข้าไปที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยเพื่อที่จะทำงานและว่าเป็น คิดว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายต่อเขาและก็หวังว่า ข้อแลกเปลี่ยนในการปล่อยตัวประกันเนี่ยท่านปานปรีเนี่ยระบุว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้พร้อมย้ำให้คนไทยที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยเดินทางกลับไทยจะได้ประสานงานไทย
อืม
แต่สิ่งประเด็นสำคัญก็คือว่าตัวร่างหรือศพของแรงงานผู้เสียชีวิตเนี่ยกลับมาไทยได้บางส่วนแล้วประมาณ15ชีวิตเนี่ยนะครับก็เรียกว่าพยายามที่จะดำเนินการและก็ลำเลียงร่างที่กลับมาเนี่ยให้เดินทางกลับมาเมืองไทยให้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับและเชื่อไหมครับว่าบางร่างเนี่ยมันก็เน่าเปื่อยแล้วนะจนไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นศพของใครต่างๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้การพิสูจน์ด้วย
ค่ะ อืม
DNA ครับตรงนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ทราบว่าจะทำยังไงทีนี้ประเด็นที่สำคัญต่อมาครับก็คือว่าในเรื่องของกองทัพอิสราเอลเนี่ยบอกว่า พวกเขาต้องการที่จะทำการโจมตี 400 แห่งเป้าหมายในฉนวนกาซาในช่วงเวลา
อืม
24 ชั่วโมงโอ้โหคุณกิฟต์มันรุนแรงมากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยของนายเนทันยาฮูอิสราเอลเนี่ยบอกว่าเขาจะกำจัดฮามาสด้วยกำปั้นเหล็กคือเรียกว่าจะล้างผลาญกลุ่มฮามาสเนี่ยให้หมดเร็วที่สุดเลยและก็โฆษกของกองทัพอิสราเอลเนี่ยก็บอกว่าโจมตีเป้าหมายกลุ่มฮามาสเนี่ยในค่ายผู้ลี้ภัยอัลซาดในฉนวนกาซา นะครับ
ค่ะ
และก็โฆษกกระทรวงสาธารณสุขของฉนวนกาซาเนี่ยก็พูดมาใน Facebook เลยเหมือนกันบอกว่าผู้เสียชีวิตในเหตุโจมตีอิสราเอลเนี่ยมีทั้งเด็กและผู้หญิงขณะที่กลุ่มปาเลสไตน์เนี่ยก็บอกผู้เสียชีวิตเนี่ยในค่ายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย5รายต่างฝ่ายต่างก็ใช้สื่อมวลชนเนี่ยก็มาโจมตีกันเนี่ยเพื่อประณามซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดจากการโจมตีของอิสราเอลมีเด็กเสียชีวิตไปแล้วมีผู้เสียชีวิตไปจำนวนท่านเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะครับและกองทัพอิสราเอลก็บอกว่ากำลังเตรียมการโจมตีอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อจะโค่นล้มกลุ่มฮามาสเนี่ยจนพลโทเฮอร์ซี่ฮาเลวีเนี่ยซึ่งเป็นเสนาธิการทหารอิสราเอลเนี่ยบอกว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยไม่ได้มีเจตนาเลยที่จะระงับการโจมตีฉนวนกาซาที่มีประชากรอยู่หนาแน่นและยังบอกเป็นนัยยะอิสราเอลเนี่ยได้มีความเตรียมความพร้อมมีการเตรียมความพร้อมแต่ไม่ได้โจมตีนะครับยังไม่ได้บุก ทางบกเลยมีการโจมตีทางอากาศอย่างเดียวด้วยจรวดขีปนาวุธจรวดต่างๆคือยังไม่ได้มีการบุกโดยกองทัพบกเลยเนี่ยทางภาคพื้นดินเลยดังนั้นเนี่ยเราการรื้อถอนฮามาสอย่างสมบูรณ์แต่เส้นทางดังกล่าวคือเส้นทางการโจมตีโดยไม่ลดละเพื่อสร้างความเสียหายแก่กลุ่มฮามาสในทุกแห่งทุกวิถีทางเตรียมความพร้อมอย่างดีสำหรับการปฏิบัติการภาคพื้นดิน กองทหารที่มีเวลามากกว่าก็จะเตรียมตัวได้ดีกว่าแต่สิ่งที่สำคัญที่ขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้โจมตีในภาคพื้นดินเลยก็หมายความว่าภาษาบ้านๆเนี่ยครับคุณกิฟต์ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้โจมตีทางภาคพื้นดินเลยถ้าเมื่อไหร่โจมตีภาคพื้นดินแล้วเมื่อไหร่เนี่ยถ้าจะดูกันในภาพทางหน้าสื่อหนังสือพิมพ์หรือหน้าจอโทรทัศน์เนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าตึกรามบ้านช่องเนี่ยก็ถล่มเสียหายไปมากแล้วก็ปาเลสไตน์เนี่ยมีพื้นที่ความยาว
อืม
25 กิโลเมตรและความลึกเนี่ยเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองและฉนวนกาซากลุ่มฮามาสเนี่ยคิดเอาเองก็แล้วกันว่ามันเล็กขนาดไหนนะครับผมว่าน่าจะมี ความเล็กเนี่ยคือเล็กกว่าเกาะภูเก็ตของเราซะอีกเนี่ยนะครับฉนวนกาซาเนี่ย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามันก็มีอาวุธ ครบมือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ศึกสงครามในครั้งนี้ ก็ส่งผลกระทบให้เรียกว่ามัน มากมายทีเดียวนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ทั้งอียิปต์ก็ดีและก็กาตาร์เนี่ยก็ยังโชคดีนะครับว่าทั้งอียิปต์และกาตาร์เนี่ยก็ยังมีความเป็นกลางคือไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวตรงนี้นะครับการเจรจาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยอียิปต์และกาตาร์เป็นคนกลางเพื่อป้องกันอิสรภาพตัวประกันอีก50คนบังเอิญก็มีอันสะดุดเนี่ยเพราะว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยต้องการให้อิสราเอลเนี่ยอนุญาตให้ส่งเชื้อเพลิงเนี่ยเข้าฉนวนกาซาอีกครั้งหนึ่งผ่านประเทศอียิปต์และกาตาร์ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยจากกรุงเทลอาวิฟเนี่ยที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาอ้างข้อมูลจากสื่อท้องถิ่นหลายแห่งในอิสราเอลเกี่ยวกับความคืบหน้านะครับคุณกิฟต์ครับบอกว่า
ค่ะ
ต้องการที่จะช่วยเหลือตัวประกันอีกตั้ง200กว่าชีวิตเนี่ยให้ดูแลมีทั้งชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติซึ่งกลุ่มฮามาสเนี่ยก็ควบคุมกลุ่มชาวต่างชาติหรือชาวอิสราเอลตรงเนี้ยในฉนวนกาซาซึ่งประมาณสักวันที่10กว่าหรือวันที่14 15ถึง20ตุลาคมเนี่ยก่อนหน้านี้มีความคืบหน้าว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยเตรียมที่จะปล่อยตัวประกันอีก50คนโดยมีกาตาร์และอียิปต์เนี่ยทำหน้าที่เป็นคนกลางแต่การเจรจากันเนี่ยก็เผชิญอุปสรรคมากมายเพราะกลุ่มฮามาสเนี่ยกำหนดเงื่อนไขไว้เยอะมากกับประเทศอิสราเอลเนี่ยอิสรภาพให้กับตัวประกันอีก50คนโดยจะเน้น2สัญชาติเท่านั้นเองก็คืออิสราเอลอีกชาติหนึ่งส่วนชาวต่างชาติเนี่ยอิสราเอลต้องเปิดทางให้มีการส่งเชื้อเพลิงเข้าฉนวนกาซาเพราะว่าวันนี้นะครับคือเรียกว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยตัดทั้งเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงตัดถึงเรื่องการส่งอาหารยารักษาโรคเนี่ยเข้าสู่ปาเลสไตน์เข้าสู่ฉนวนกาซาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอิสราเอลยังไม่ตกลงและยื่นคำขาดว่าการลำเลียงเชื้อเพลิงเข้าสู่ฉนวนกาซาเนี่ยจะเกิดได้อีกครั้งเมื่อกลุ่มฮามาสเนี่ยปล่อยตัวประกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้นะทางสหประชาชาติเนี่ยและก็สำหรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ในตะวันออกไกลเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ออกแถลงการณ์วันจันทร์ที่ผ่านมาว่าฉนวนกาซามีเชื้อเพลิงเพียงพอเพียงอีก3วันเท่านั้นเองจนถึงขณะนี้นะครับกลุ่มฮามาสเนี่ย
อืม
ปล่อยตัวประกันเพียง4คนเท่านั้นเองเป็นชาวอเมริกันซึ่งเป็นเพียง2คนซึ่งเป็นแม่ลูกกันแล้วก็เป็นหญิงชราชาวปาเลสไตน์อีก2คนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมาง่ายๆก็คือว่าสงครามนี้เนี่ยมันยืดเยื้อแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับคุณกิฟต์ครับ
ค่ะ
ถ้าให้ผมวิเคราะห์เนี่ยนะฮะคือยังโชคดีที่ เห็นมีการมีความกังวลกันว่ามันจะเป็นสงครามภูมิภาคหรือไม่มันจะ
อืม
ขยายวงหรือไม่ยังดีที่อียิปต์วางตัวเป็นกลางยังดีที่เลบานอนเนี่ยยังไม่อยากที่จะเข้ามาวุ่นวายซึ่งเลบานอนกับประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอดกับประเทศสหรัฐอเมริกาซีเรียก็เช่นเดียวกันเนี่ยครับเป็นไม้เบื่อไม้เมาและอิหร่านเนี่ยก็เคยขู่ไว้ว่าถ้าอิสราเอลเนี่ยยังคุกคามกลุ่มฮามาสกับฉนวนกาซาและปาเลสไตน์เนี่ยก็จะเรียกว่าทำเปิดศึกสงครามแต่ในขณะนี้ก็ยังไม่มีการเปิดศึกสงครามเนี่ยมันก็ผ่านระยะเวลามาแล้วใน20กว่าวันเนี่ยดังนั้นอันนี้เป็นการวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า ขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการเจรจาเพราะว่า
อืม
ปาเลสไตน์เนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วก็ปาเลสไตน์เนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้มีการทำศึกสงครามในครั้งนี้แต่กลุ่มที่ทำสงครามจริงๆเนี่ยคือกระบวนการก่อการร้ายของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาเท่านั้นเองนะครับก็ยังมีการเจรจากันและยังมีอียิปต์ซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่พอสมควรที่อยู่ในทางตอนบนของทวีปแอฟริกานะครับก็ยังทำตัวเป็นกลางดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะขยายวงเรียกว่ายังโชคดีที่เรียกว่ายังไม่ก่อให้เกิดศึกสงครามครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็หวังว่าคงจะไม่ขยายวงไปมากกว่านี้ทีเนี้ยประเด็นสำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็ถือว่าเอาละครับการที่มันมีศึกสงครามในครั้งนี้เนี่ยไม่ส่งผลกระทบอะไรมากมายราคาน้ำมันก็ยังนิ่งอยู่นะครับก็ขึ้นไปแตะประมาณสัก
ค่ะ
4.50% เท่านั้นเองเนี่ยนะครับราคายังนิ่งอยู่อย่างไรก็ดีก็ประเทศไทยในส่วนของรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีก็เรียกว่าลดราคาน้ำมันเบนซิน 91 เนี่ยใช้เวลา3เดือนเนี่ย2บาท50 สตางค์นะครับแสดงว่าเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายกับชาวโลกและราคาหุ้นราคาทองคำเนี่ยก็เรียกว่าในวันที่8ที่9ตุลาคมเนี่ยมันก็กระเด้งขึ้นไปเนี่ย 34,000 35,000 บาทต่อออนซ์นะครับในประเทศไทยต่อบาทเนี่ยนะครับแต่ในขณะนี้เนี่ยมันก็คนที่เล่นหุ้นเล่นทองคำเนี่ยก็ช้อนกันขายกันเนี่ย นะครับแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ราคาก็ตกฮวบฮาบลงมานะครับอย่างมากมายทีเดียวมาคุยถึงเรือดำน้ำ
อ๋อค่ะ
ของบ้านเราดีกว่านะครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
เรือดำน้ำไม่โผล่แล้วนะครับ
ไม่มาแล้วใช่ไหมคะ
ท่าน สุทินไม่ถึงก็ไม่มาฮะเป็นการชะลอไว้ก่อนนะครับท่านสุทินคลังแสงหรือบิ๊กทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยบอกว่าชะลอไว้ก่อนจริงๆแล้วเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี
อ๋อค่ะ
2558 นะครับหลังจากที่ได้มีการยึดอำนาจแล้วคือมันเกิดการทะเลาะวิวาทกันตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยจนมันไม่จบไม่สิ้นเนี่ยก็ที่สโมสรกองทัพบกเนี่ย
ค่ะ
จนทั้งผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกมันไม่จบไม่สิ้นก็คงก็ต้องเรียกว่าทำให้มันจบสิ้นในการยึดอำนาจเนี่ยนะครับก็ ตั้งแต่ปี 57 ว่า 58 ก็มีแนวความคิดว่าจะซื้อเรือดำน้ำจากจีนเนี่ยจำนวน3ลำแต่ในขณะนี้เนี่ยรู้สึกว่า ส่งมาได้แต่ยังไม่มีข้อตกลงเรื่องส่งเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นท่านสุทินคลังแสงเนี่ยก็บอกว่างั้นเรือดำน้ำเนี่ยคือเรียกว่าไม่ใช่ว่าไม่โผล่นะฮะเพียงว่ามีการชะลอไว้ก่อนแต่ก็จะมีการเจรจาซื้อเรือฟรีเกตแทนนะครับซึ่งเรือฟรีเกตเนี่ยมันอยู่บนน้ำนะครับแล้วก็เป็นเรือที่เรียกว่าพิกัดไกลแต่ราคาอาจจะแพงกว่าเรือดำน้ำเนี่ยน่าจะประมาณลำละ
อืม
1,000 ล้านบาททีเดียวครับคุณกิฟต์ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าน่าจะมีการเจรจากันแล้วกับทางกระทรวงกลาโหมกับทางกองทัพเรือโดยเฉพาะเนี่ยนะครับน่าจะมีการเจรจากันแล้วกับฝ่ายความมั่นคง นะครับก็น่าจะเป็นที่เรียกว่าถ้าไม่ตกลงกันแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ออกข่าวนี้ออกมาว่าจะซื้อเรือฟรีเกตแทนส่วนเรือดำน้ำเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะมีการระงับแต่อาจจะชะลอไว้ก่อนนะครับเพราะว่ากระแสสังคมเขาต่อต้านเหลือเกินว่าซื้อเรือดำน้ำไปทำไมไปต่อสู้กับใครแต่อย่าลืมนะครับว่าประเทศสหภาพเมียนมาเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนากับบ้านเราเนี่ยมีเรือดำน้ำแล้วถึง10ลำมาเลเซียก็มีสิงคโปร์ก็มีนะครับแล้วก็ผมไม่มั่นใจว่ากัมพูชามีหรือไม่แต่เวียดนามเขาก็มีเรือดำน้ำ
อืม ค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีเรือดำน้ำเลย
อืมใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเพิ่มสมรรถนะและศักยภาพของด้านความมั่นคงให้กับประเทศไทยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับส่วน PM 2.5 นะครับ
ค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครผมตื่นมาตอนเช้าเนี่ยก็ยังไม่เห็นฟ้าขมุกขมัวแต่เขาบอกว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับในประเทศสหภาพเมียนมาก็ดีประเทศสปป.ลาวเนี่ยก็เรียกว่ามีการเผาป่งเผาป่าก็สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็
อืม ค่ะ
จากรถยนต์น้ำมันดีเซลส่วนใหญ่เป็นพวกรถบรรทุกเก่าๆทั้งหลายเนี่ยนะครับแต่เรียกว่าในอดีตเราคงเคยเห็นคุณกิ๊ฟคงเคยเห็นใช่ไหมฮะ
อืม เคยค่ะเคยค่ะ
รถเมล์ควันดำๆทั้งหลายที่ฝุ่นตลบกันเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามักไม่ค่อยเห็นแล้วรถบรรทุกเก่าๆเนี่ยคือมักไม่ค่อยเห็นสมัยก่อนเนี่ยเวลาผมขับรถเนี่ยจะเห็นรถบรรทุกโอ้โหปล่อยควันดำพรวดออกมาเนี่ยผมบอกว้ายตายแล้วเนี่ยนะครับและโรงงานทั้งหลายในขณะนี้เนี่ยเขาก็มีมาตรการในการป้องกันไม่ให้ปล่อยควันพิษต่างๆนะครับก็มีคนใช้รถไฟฟ้าเยอะมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามครับผมก็ยังสวมหน้ากากอนามัยอยู่ทั้งนั้นที่โควิดวันนี้มันก็เรียกว่าไม่เกือบมาลายหายสิ้นไปแล้วแต่ก็เรียกว่าเบาบางเยอะมากแต่คนก็ยังสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่เพราะ
อืม
PM 2.5 นะครับก็ยังเรียกว่าพยายามป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับเอาละครับทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากทีเดียวเนี่ยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่านักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในเมืองไทยในขณะนี้เนี่ยผมได้ข่าวมาจากท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์เนี่ยแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับบอกว่ารายได้นักท่องเที่ยวสะสมเนี่ยน่าจะประมาณแตะไปที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1.60 เนี่ยล้านล้านบาท
อืม ค่ะ
ชาวต่างชาติอย่างเดียวเนี่ยเกือบจะ1ล้านล้านบาทแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่1มกราคมถึง22ตุลาคมเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เรียกว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยน่าจะ22ล้านคน สร้างรายได้เนี่ยประมาณเกือบจะ1ล้านเกือบจะนะครับ1ล้านล้านบาทแล้วและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับนักท่องเที่ยวจากหลายภูมิภาคเนี่ยกลับมาฟื้นตัวมากเลยเป็นบวกครั้งแรกในช่วงของ
ค่ะ อืม ค่ะ
high season เนี่ยนะครับและเข้าสู่เทศกาลกินเจแต่เทศกาลกินเจปีนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ค่อยคึกคักมากเท่าไหร่ในกรุงเทพมหานครแต่ตามต่างจังหวัดเนี่ยก็เรียกว่ามีนักท่องเที่ยวที่เรียกว่าทั้งคนไทยและชาวต่างชาติโดยเฉพาะยิ่งชาวมาเลเซีย
ค่ะ
ชาวฮ่องกงและก็ชาวกัมพูชาและก็ชาวเวียดนามเนี่ยนะครับมาเที่ยวในเมืองไทยมากมายเพียงแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่จำนวนลดลงเนี่ยคือจาก ภูมิภาคตะวันออกกลางเพราะมีศึกสงครามกันเนี่ยที่ลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
อืม อืม
ก็มีเฉพาะชาวอิสราเอลซึ่งมีเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่เรียกว่าจากประเทศอียิปต์จากจอร์แดนจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จากซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ไม่ลดการท่องเที่ยวในเมืองไทยเลยเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือ5อันดับแรกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยมีทั้งมาเลเซียนะครับมาท่องเที่ยวเมืองไทยมากที่สุดเนี่ย
อืม
53,000 กว่าคนปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับประมาณเกือบจะ 12% รองลงมาคือประเทศจีนครับเกือบจะ 60,000 ชีวิตปรับตัวลดลงมาเพียงเล็กน้อยเกือบจะ 3% อินเดียเพิ่มขึ้นนะครับประมาณเกือบ 32,000 กว่าชีวิตเกาหลีใต้นะครับก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นประมาณ 30,000 กว่าคนและรัสเซียก็เพิ่มขึ้นประมาณ 24,000 กว่ารายนะครับก็ถือว่าในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยคาดว่านักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับก็คือว่าจากรัฐบาลเนี่ยที่มีการยกเว้นการตรวจวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนและคาซัคสถานและจากการที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยไปเจอท่านประธานาธิบดีปูตินที่ประเทศจีนในการประชุมครั้งที่3เนี่ยนะครับที่กรุงปักกิ่งเนี่ยก็ได้มีการเจรจาและก็ให้คำมั่นสัญญากับประธานาธิบดีปูตินว่าจะออกวีซ่าฟรีเนี่ยจาก30วันให้เป็น90วันนะครับให้กับชาวรัสเซียเนี่ยก็ถือว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เรียกว่าซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักนะครับให้กับประเทศไทยเนี่ยและประเทศไทยเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ยนะครับทั้งกรุงเทพมหานครทั้งภูเก็ตทั้งสมุยทั้งเชียงใหม่ทั้งพัทยาทั้งกระบี่ทั้งพังงาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเนี่ยพึงพอใจมากที่อยากจะมาเที่ยวในเมืองไทยมากที่สุดเลยครับคุณกิฟต์ครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะก็เรียกว่าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงด้วยล่ะค่ะก็มาง่ายแล้วก็ผ่านเข้ามาได้สะดวกด้วยในช่วงนี้นะคะ ค่ะนี่ก็เป็น
ครับ
เรื่องราวนะคะที่ได้นำมาฝากกันในทั้งภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงเรื่องราวของสถานการณ์ในอิสราเอลด้วยที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวไทยที่ใช้แรงงานอยู่ที่อิสราเอลนะคะแล้วก็ความคืบหน้าของเรื่องเรือดำน้ำต่างๆที่อาจารย์ได้นำมาฝากเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบกันในวันนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์คะต้องขอขอบพระคุณนะคะศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลค่ะนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่ได้นำเนื้อหาข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับขอบพระคุณนะครับและสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะหมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ